สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับพระเครื่องดีๆที่นำมาฝากกันครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้เป็นเหรียญนาคปก ของพระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปั๋งปี 19 เหรียญที่นำมาให้ชมนี้เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงรมน้ำตาลเดิมๆครับ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธปางนาคปก ใต้ขอบเหรียญด้านบนเป็นอักษรธรรมพุทโธอรหัง ธัมโมอรหัง สังโฆอรหัง ต่อโค้ดด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันดวง ด้านขอบเหรียญมีอักษรข้อความว่า ปลุกเสกโดยหลวงปู่แหวน สุจินโน วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ 2519 เหรียญออกแบบแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามครับผม ควรค่าแก่การสะสมบูชามากๆครับ สนนราคาการเช่าหาตอนนี้ ยังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับผม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2516 เมื่อนักบินของกองทัพอากาศนายหนึ่ง ได้นำเครื่องบินออกบินตามหน้าที่ตามปกติ วันนั้นเป็นวันที่ทัศนวิสัยดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แม้จะมีเมฆ แต่นักบินก็สามารถเห็นท้องฟ้าเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน เขาบังคับเครื่องบินไปตามเส้นทางปกติ ซึ่งเป็นแนวบินที่พาดผ่านเหนือวัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ทันใดนั่นเอง นักบินต้องตกตะลึง เพราะเบื้องหน้าของตนนั้น ปรากฏพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆขวางเส้นทางการบินอยู่ แต่ด้วยสัญชาตญาณเขาจึงบิดบังคับคันหลบไปในทันที เครื่องบินโฉบผ่านพระรูปนั้นไปอย่างเฉียดฉิว หลังจากตั้งสติได้ เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือไม่ จึงตัดสินใจขับเครื่องบินย้อนกลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขายิ่งตกใจซ้ำสอง เพราะพระชรารูปนั้นยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาพยายามรักษาระยะห่างของเครื่องเอาไว้ เฝ้ามองพระชรารูปนั้นค่อยๆหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อนำเครื่องลงจอด เขารีบเข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ถามท่านว่าที่เชียงใหม่มีพระองค์ไหนที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ ท่านเจ้าคณะบอกว่าเห็นมีอยู่องค์หนึ่ง คือ หลวงปู่แหวนแห่งวัดดอยแม่ปั๋ง